กิจกรรมงานสำคัญครับที่วันนี้เริ่มต้นเป็นวันแรกครับกับงานวันกาชาดร้อยปีครับโอ้โหนี่ก็เห็นมากันมาตั้งแต่เด็กๆก็เพิ่งจะทราบข้อมูลว่าโอ้มีมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับเริ่มวันนี้วันแรกครับแปดธันวาคมสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานที่ในการจัดงานก็คือที่สวนลุมพินีกรุงเทพมหานครนะครับส่วนสำหรับวันนี้เนี่ยไฮไลท์ก็มีที่พิธีเปิดด้วยวันที่แปดธันวาคมวันนี้นะครับช่วงเวลาสักเย็นๆส่วนสำหรับแต่ละวันเนี่ยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบแปดธันวาคมช่วงเวลาที่ท่านจะไปสวนลุมพินีแล้วก็ร่วมงานวันกาชาดหนึ่งร้อยปีกันได้ก็คือ สิบเอ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่มนะครับนี่นี่กำหนดการนี่ไปได้ทุกวันเลยจะเว้นแค่วันที่สิบแปดนะที่ สี่ทุ่มนี่ยังไม่จบงานนะครับจะไปถึงห้าทุ่มเลยนะวันที่สิบแปดแล้ว ท่านที่ไปเที่ยวงานขอนิดนึงเข้าแบบบรรยากาศกันหน่อยนุ่งโจมห่มไทยครับเนี่ยไปเที่ยวงานแต่งชุดผ้าไทยกันหน่อยแต่ว่าถ้าไม่มีชุดเนี่ยก็ไม่ต้องเครียดขนาดนั้นครับมีให้เช่าครับ หน้างานครับไปก่อนครับที่สวนลุมพินีนะครับนี่อย่าลืมนะครับแปดถึงสิบแปดธันวาคมนี้ไปกันให้ได้นะครับส่วนสำหรับพิธีเปิดเนี่ยที่บอกว่าเป็นไฮไลท์เพราะว่าทางสภากาชาดไทยเนี่ยมีการได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานี่ห้าโมงเย็นวันนี้แล้วก็จะมีการถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมด้วยทาง เอ็น บี ที ทู เอช ดี แล้วก็ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในระบบ เอ เอ็ม นะครับที่ แปดร้อยสิบเก้า กิโลเฮิรตซ์ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของทางงานกาชาดนะครับติดตามกันได้ พูดถึงทางออนไลน์เนี่ยให้ท่านดูช่องทางก่อน นี่เป็นเว็บไซต์ สอง เว็บไซต์ทั้ง งานกาชาด ดอท คอม นี่แล้วก็ เรดครอส สามหกห้า ดอท คอม ทั้งสองเว็บนี้ ท่านเข้าไปจะสามารถเที่ยวงานกาชาดออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับตอนนี้บ่ายโมงแล้วเพราะฉะนั้นเข้าไปเที่ยวได้แล้วครับวันวันนี้วันแรกนะเริ่มพร้อมกับที่สวนลุมพินีเลยเพียงแต่จะไม่เหมือนตรงที่ว่านี่รู้แล้วเหยียบไว้นะฮะสำหรับคนที่ไปสวนลุมเขาก็เดินกันไปสี่ทุ่มต้องกลับบ้านแล้วแต่ท่านที่ไปเที่ยวงานในออนไลน์เนี่ยที่สองเว็บไซต์นี้เนี่ย ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองยังเที่ยวได้อยู่เลยเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับตลอดทั้งวันทั้งคืนแล้ววันนี้ก็จะนำไฮไลท์ที่อยู่ในเว็บไซต์นี่แหละบางคนสงสัยไงว่าจัดงานออนไลน์เนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรบ้างเอามาให้ดูนะครับ ในเว็บไซต์เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นหกโซนหลักๆครับนี่โซนออนไลน์ก่อน นี่ก็มีกิจกรรมครับ ต่อจิ๊กซอว์ลุ้นทองเนี่ยโห <laughs> เอาแค่อันแรกเนี่ยปกติเราไปงานกาชาดเนี่ยเราก็ทราบอยู่แล้วครับโอ้โหไปลุ้นรางวัลมากมายสอยดาวใช่ไหมครับที่ออนไลน์เอาเฉพาะไฮไลท์นะเอาจิ๊กซอว์ ประกวดอวตารนี่ก็คือแต่งตัวนะแต่งตัวคนที่เขาไปสวนลุมเขาก็แต่งตัวใส่ชุดไทยใช่ไหมฮะนี่ประกวดเหมือนกันคือเป็นตัวละคร เลือกในโทรศัพท์เลยครับว่าจะให้ใส่ชุดเสื้อผ้าแบบไหนเสื้อผ้าหน้าผมนี่แล้วจัดประกวดกันด้วยลุ้นรางวัลนะครับโซนนี้มีสลากออนไลน์ด้วยนะของกาชาดเขาบริจาคก็ได้โซน ซื้อสินค้านี่ช้อปปิ้งเนี่ยแล้วก็มีแบบสอบถามด้วยนี่เวลาไปเที่ยวงานไหนก็ตามแต่แล้วมีคนให้ทำแบบสอบถามนี่อย่าไปรำคาญเขานะเขาอยากจะพัฒนางานไง ตอบแบบสอบถามที่นี่ครับโซนออนไลน์อ้าวโซนสวนอัมพรครับ นี่ถ้าซ้ำๆกันนี่อย่าไปแปลกใจนะหน้าตาของเอ่อกิจกรรมจะไม่เหมือนกันคนละโซนครับเนี่ยผมเอาอ่านที่ไม่ซ้ำแล้วกันนะรถรางสายมูเนี่ย game center มีเกมให้เล่นด้วยดูดวงเดี๋ยวโซนนี้จะเป็นโซนแบบดูดวงซะเยอะนะ Pick a card เนี่ยก็เหมือนกับหยิบแบบไพ่ใบหนึ่งอะดูดวงนี่โซนสวนอัมพรอ่ะไปต่อครับ โซนสวนลุมพินีนี่โอ้บ้านผีสิง เคยเอ่อเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วถูกผีหลอกไหมฮะไม่เคยนะอ่ะต้องเข้าไปดูครับเป็นยังไงในบ้านผีสิง เวทีการแสดงครับ บริจาคที่นี่ก็ได้นี่เหมือนกันอ่ะโซนอุทยานสรานรมครับในโซนนี้ไฮไลท์ก็จะอยู่ที่นี่ นิทรรศการนี่ไม่ได้พิมพ์ผิดนะครับการแบบนี้ นิทรรศการหนึ่งร้อยรูปภาพร้อยเรื่องราวเขาก็เล่าย้อนไป ในอดีตโอ้โหร้อยปีที่แล้วจัดงานที่ไหนที่ไหนไล่เรียงมาจนถึงวันนี้มาอยู่ที่สวนลุมพินีครับนี่โซนอุทยานสรานรม แล้วก็โทนสสถานเสาวภาครับมีอะไรบ้างเนี่ยซื้อสลากได้มีเกมบริจาคได้ ช้อปปิ้ง วัน เรดครอสมีงูไหมฮะสถานเสาวภานี่อยากจะดูงูนะ ไม่มีนะอาจจะลองเข้าไปอาจจะมีก็ได้ อยากดูงูครับ สนามหลวงเอานึกมาสิครับไปสนามหลวงเนี่ยอยากดูอะไร ว่าวครับถูกต้อง มีการแข่งว่าวอยู่ในโซนนี้ในรูปแบบออนไลน์เป็นยังไงเนี่ยต้องเข้าไปดูนะครับผมบอกแล้วไงว่าไฮไลท์ มีหนังสั้นที่หาชมได้ยากอยู่ที่นี่ครับโซนสนามหลวงยังกระดูหนังกลางแปลงยังไงอย่างนั้นแต่นี่อยู่ในออนไลน์ครับเข้าไปโซนนี้นะครับ แล้วนั่นก็คือทั้งหกโซนของภายในออนไลน์นะครับทั้งสองเว็บไซต์ส่วนนี้ครับ สำหรับท่านที่จะไปงานเนี่ย ในการเดินทางไปก็ไม่ต้องแนะนำครับง่ายจะตายสวนลุมพินีเพียงแต่จะบอกว่า ถ้าจะคุยกันเนี่ยก็ต้อง อย่าอย่าไปรถส่วนตัวดีกว่าสะดวกกว่าถูกไหมโอ้โหทั้งรถไฟฟ้าทั้งรถเมล์เต็มไปหมดสะดวกกว่านะครับกับการไปรถส่วนตัวแต่ทีนี้เขามีข้อแนะนำมาสี่ สี่อย่างครับเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปงานเรื่องแรกครับเวลาท่านต้องรู้ก่อนนะ ไอ้เขาเริ่ม สิบเอ็ดโมงสี่ทุ่มนี่เขาเลิกแล้วนะ ไม่ใช่สามทุ่มครึ่งยังขับรถวนหาที่จอดไม่เจอพอลงมาปุ๊บงานเขาเลิกแล้วครับก็ลงลงรถปุ๊บก็ขึ้นรถเลยกลับสี่ทุ่มรู้เวลาก่อนนะครับ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มนี่ย้ำกันให้ดีแล้วก็เรื่องถัดมาครับวางแผนการเดินทางด้วยอย่างว่าเนี่ยถ้าอยากมีรถอยากขับรถมาก็ไปว่ากันแต่นี่ก็ต้องวางแผนการเดินทางให้ดีแต่สะดวกที่สุดเนี่ย รถไฟฟ้าครับ รถเมล์ครับสะดวกมากนะครับเอามาที่สวนลุมพินีและข้อสามครับเตรียมถุงผ้ามาด้วยเพราะอะไรครับท่านมางานแบบนี้เนี่ย ท่านไม่กลับมือเปล่าแน่นอนถ้าต้องหอบหิ้วอะไรเต็มเลย เตรียมถุงผ้าใบใหญ่หน่อยก็ดีกระสอบก็ได้ เอามาใส่ของเราจะได้ของกลับไปเยอะแต่ถ้าไม่มีถุง ไม่เป็นไรครับนี่ มีขายครับเป็นโลโก้สภากาชาดไทยอย่าลืมครับเราช่วยกาชาดกาชาด ช่วยเราครับเอาซื้อถุงเขาแล้วก็เอาของเขาเนี่ยกลับบ้าน <laughs> ถุงนี่ร้อยเดียวนะเนี่ยของกาชาดใส่ของได้นี่นี่ถุงนะครับอ่ะแล้วข้อที่สี่ก็ย้ำไปแล้วเรื่องของการแต่งตัวให้มันเข้ากับบรรยากาศเราจะย้อนย้อนยุคไงเป็นร้อยปี นุ่งโจงห่มไทยครับอ่าไม่มีไม่เป็นไรนะฮะเห็นไหมไม่มีไม่เป็นไรมีให้เช่าครับมีขายครับแล้วราคาถูกจะตายนะครับไปงานกาชาดสบายใจได้ครับกาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเราร้อยปีครับแปดถึงสิบแปดธันวาคมนี้ที่สวนลุมพินีครับเอาละพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับเข้ามาคุยข่าวกันต่อครับ